ไอตัวเนี้ยมันกินแน่ๆค่ะ ถ้าลูกเปิดไม่อยู่จริงๆแล้วก็ครอบครัวเปิดไม่อยู่ทั้งหมด ก็แสดงว่าตัวอื่นกินก็คือไอตัวเนี้ยตัวนึงแหละ ที่มันมากิน ก็ไม่เป็นไรหรอกค่ะช่างมัน แม่อ้อมก็ไม่รู้ทำไงนางเปิดมันอาจจะหอบลูกมันไปไหนก็ได้ เพราะลูกมันก็เริ่มโตแล้ว มันอาจจะหอบลูกมันหนีไปก็ได้ แต่ว่าไปบ้านอื่นนู่นนี่นั่นเพราะมันก็เดินไปได้หมดอะค่ะ เราก็ไม่รู้นะ ก็คือเป็นในเนี้ยเป็นตัวเนี้ย แน่ๆ แต่ก็ ช่างมันเถอะแล้วก็มีนางเปิดสองอีกที่มันแวะเข้ามากินเพราะว่าแม่อ้อมคงเอาไปวางไว้ข้างนอกไม่ได้กลัวเดี๋ยวชาวบ้านเขาด่าเอาแค่ในนี้เดี๋ยวเพื่อนแม่อ้อมก็ยังไม่รู้ว่าจะยังไงเลยแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนแม่อ้อมมาก็คงมีคนบอกอะค่ะ ว่าแม่อ้อมอะเอามาให้อย่างเงี้ย ดูสิคะนอนสบายใจเลย ข้าวค่ะ น้ำค่ะเรียบร้อย แม่อ้อมก็ไม่เห็นเหมือนตามเคย แต่เพื่อนบ้านเขาก็บอกนะคะว่า เขาไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าหรืออะไรนะโอ้ยโอ้ยแขนแม่อ้อม อันนี้ตัวผู้นะคะ คือเพราะว่าเพื่อนบ้านเขาก็บอกเขาไม่ได้กลิ่นเหม็นเน่าหรืออะไรนะคือมันไม่ได้ตายหรอกค่ะ แต่อาจจะแบบ ไปอยู่ที่อื่นหรือเปล่า น่านางเปิดมาแล้ว หรือว่าเปิดสอง เปิดสองค่ะไม่ใช่นางเปิดค่ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวแม่อ้อมไปดูก่อนนะ เออไม่ได้ว่าอะไรครับ กินก็กินไปครับไม่ได้ว่าอะไรครับเอาที่สบายใจครับ อืม หิวก็กินไปครับไม่ได้ว่าอะไรครับ อืม นางเปิดเข้าไปในบ้านนู้นแล้วค่ะเปิดสองนะไม่ใช่เปิดเราหรอกเปิดเราอ่ะไม่รู้ไม่เห็น แต่เป็นเปิดสอง ก็ให้มันกินในนี้แหละค่ะเพราะมันก็เข้ามาได้ทุกตัวแหละ อืมก็หิวเหมือนกันหมดอ่ะ แม่อ้อมก็เลี้ยงเลี้ยงมันไปก็แล้วกันเนาะ ไม่เจอเปิดก็ไม่เป็นไร ตัวอื่นก็กินกินไป บางทีมันก็ไม่อิ่มอ่ะนะบางทีเขาให้กินมันก็ไม่อิ่มมันก็เที่ยวมาหากินข้างนอกกันอ่ะ มันก็ อยู่แถวๆนี้ค่ะ มันหิวมันกินหมดแน่แต่แม่อ้อมต้องเติมแล้วเดี๋ยวน้องเปิดสองมันมากินน้องเปิดสองมันไม่มีกิน เดี๋ยวแม่อ้อมต้องเติมเนี่ยรอคอยเติมแล้วเนี่ย มันกินเยอะอะตัวมันใหญ่อะ รอคอยเติมก่อน ถึงจะกลับได้แล้ว ก็ไม่รู้อะ ร้านข้าวเขาเอาเสื้อมาแขวนไว้ตั้งแต่เมื่อวานแล้วเนี่ย เหม็นก็เหม็นแม่อ้อมเข้าใกล้เสื้อก็เหม็นมาแขวนมันก็ไม่เก็บเสื้อไปนะ อืม กินเยอะด้วย กินหมดแน่เลย เดี๋ยวแม่อ้อมต้องเทเพิ่ม ก็หิวอะเนาะ กินเข้าไปลูก อืม อืม กินแล้วกินอีก กินแล้วกินอีกค่ะ กินไม่เลิก แม่อ้อมก็ยืนเฝ้าอยู่เนี่ย <laughs> หิวมากอะก็เอามาให้ทุกวันเนาะ เช้าเย็นเช้าเย็นเนาะ ใครบ้างก็ไม่รู้ละมั้งมากินอ่ะ กลัวแม่อ้อมที่ไหนล่ะคะเนี่ย อืม อืม ไปละ มองอะไรในนั้น มองอะไรในนั้น หืม หืม มันมองแล้วก็มองตามมันนะคะ โอ้ยแมงวันตอมขา อ่ะเสร็จสับแล้วแม่อ้อมเทใหม่แล้วค่ะ <laughs> มาเล่นจ้าเอ๋กันนะ มาเล่นจ้าเอ๋กันนะ เล่นจ้าเอ๋กันปะ กินอิ่มแล้วนี่ ฮะ กินอิ่มแล้วนี่ กินอิ่มแล้ว มาเล่นจ้าเอ๋กันนะ แม่อ้อมเติมอาหารให้แล้วค่ะกลับแล้วนะคะ ขี้เกียจเล่นจ้าเอ๋กับไอ้ตัวนี้ละปล่อยมันค่ะ ก็เถอะ <laughs> มันก็หล่อของมันอยู่เนาะเออ ไปละแม่อ้อมไปละขนาดเจ้าขอดนะคะที่อยู่บ้านเพื่อนแม่อ้อมเนี่ยที่ติดกับบ้านแม่อ้อมเนี่ยเมื่อก่อนก็จะมีเจ้าขอดกับสีทอง ทีนี้เนี่ยสีทองเนี่ยแม่เกียงอ่ะเลี้ยงมาตั้งแต่เล็กๆเลยนะ เลี้ยงแบบคือให้กินตั้งแต่อยู่กับแม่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 ของสีทองชื่อเปิดอะจนแม่จนไอ้เปิดมันตายสีทองก็อยู่สักระยะหนึ่งสีทองก็หายไปแล้วนี่เจ้าขอดก็หายไปอีกก็คือแมวมันก็ไปของมันทั่วค่ะ นี่ขนาดหลังบ้านมันก็ปีนไปได้ก็เห็นมันก็ปีนหายไปนะ ตอนนี้เห็นเพื่อนบอกว่าขอดอะ ไปที่อื่นแต่แวะเวียนมาหาเขาก็คือมาหาเพื่อนแม่อ้อมแล้วก็แล้วเพื่อนแม่อ้อมบอกว่าไอ้ขอดมันหล่อขึ้นเยอะว่านี้นะสงสัยมันคงกินอาหารดีมีคนเลี้ยงมันดีอะค่ะ แล้วมันก็ไม่ได้อยู่ที่นี่แล้วปกติมันจะอยู่บนฝ้าเนี่ยค่ะแล้วพอนั้นมันก็จะโดดตุ๊บลงมาตอนหลังมันก็ขี้เกียจอยู่แล้วมันไปอยู่ที่อื่นแล้วค่ะ แม่อ้อมหวังว่าเปิดมันก็คงพาลูกมันไปอยู่ที่อื่นแล้วนะคะ